ครับนี่ เป็นดงเลย น้าเป็นคนเห็นนะครับ พี่เป็นคนเห็น นี่นะครับ เก็บกันก่อนนะครับ สุดยอดนะนี่ ที่นี่ก็เรียกเห็ด
จ้า
น้ำหมากใหญ่นะครับเห็ดเกาะแดงยังไม่ค่อยงอก
เดี๋ยวลงไปมีไหม
สวัสดีครับ มาทำอะไรกันเอ่ย
มาเก็บเห็ดที่เขาสวัสดีค่ะวันนี้มาเก็บเห็ดเขาค่ะนะคะ
มาเก็บสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาเก็บเห็ดที่เขาอังคาร
ฝนตกนะคะ คอยดูว่าจะเห็ดสวยไม่สวยว้าว้า
<laughs> ฝั่งนั้นมี
ได้ตะกร้าใหม่ฉลองตะกร้าใหม่ด้วยนะคะ
อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
เนี่ย
เราจะเดินลงไปถึงเขากระดูกฝั่งนู้น
เขากระดูกพอแต่เห็ดสดจะเอิงนะ
วันนี้ทีมงานเรามากันกี่คนเนี่ย
เจ็ด
7 คนเนาะ
คนค่ะมีผู้บ่าวตามหลังมาคนหนึ่งด้วยค่ะ
โอเค
ผู้บ่าว
ไปกันไปกันเลย
สวะ
let's go นี่ครับเห็ดข้างทาง ว้าวเก็บเลยพี่เพชรเก็บ เก็บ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 
เออสามดอก
เก็บเก็บเก็บ
ไปแล้วสามดอก
หาเลยหาเลยเริ่มหาตั้งแต่ตรงนี้แหละ
เนี่ยเมื่อวานได้แถวนี้
เจอแล้วนะครับเห็ดผึ้งหวาน
ถึงวานแบบน้ำเลย
ผึ้งหวานสี ผึ้งหวานสีน้ำตาล ดอกใหญ่เลยนะครับ สวย น้ำหมากใหญ่นะครับ นี่หนึ่งดอก สองดอก โดนฝนนะครับวันนี้ น้ำหมากใหญ่อึ๊บ ดอก ด้วยนะครับ อึ๊บ โอ้ นะครับ อันนี้เห็ดพิษ แต่กล้าความ ครับนี่ ทางนี้ด้วยนะครับ หาต่อเลยนะครับ เห็ดน้ำมอม นี่นะครับ
นู่เฮียนู่นหนึ่งดอกใหญ่
นี่นะครับ
นี่หนึ่งดอก สองดอก ทางนี้ สามดอก
ไหนครับน้าไหนไหน
หนึ่งนี่หนึ่ง
เก็บเลย
นี่สอง
เก็บเลยสิจ๊ะ
นี่สาม
เก็บเร็ว แกงเห็นนั้นไหมอ๋อนั่นไม่ใช่นั่นก้อนหิน
โกหกเอง
นี่ทางนี้ด้วยนะนะ ดอกสวยนะครับ นี่ด้วยนะนี่ เห็นไหมเห็นนี่ไหมนี่นี่นี่
โอเค ตะโมกเลย
ตะกร้าเนี่ยมันล้มดิ
ก็ขามันนี่นั่นไง เราต้องไปตัดขาให้มันนั่นก่อนก็ได้ เพราะขามันยาว
ไม่ใช่คือมันอย่างเงี้ย เนี่ยมันอย่างเงี้ย มันเรียวๆต่อเลย เห็ดน้ำหมากนะครับ
อะไร
เห็ดแดงนะครับโอ้เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากนะครับ เมื่อกี้เห็นตรงไหนอีก อ๋อนี่นะครับ ดอกไม่ค่อยใหญ่มาก แต่แข็ง วันนี้ก็เจอน้ำเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ทางนี้ด้วย สามดอก เห็ดไข่นะครับ ตัวนี้ก็ยังเอาไม่ได้เล็กมากเลย เยอะมากเลยครับดูนะ นี่ นี่ เยอะมากเลย ละโงกนะครับ ดอกนึง มันเหมือนเห็นตูมตรงนั้นอีก อ้อมไปก่อน อึ๊บ ใช่ไหมเนาะ น่าจะใช่นะครับ นี่ เห็ดน้ำหมากนะครับ นี่ เห็นตัวนั้นหนึ่งดอก นี่นะครับ เห็นตรงนี้ดอกนึง ทางนั้นเองนะครับ ต่อกัน ตอนนั้นอีกดอกหนึ่งนะครับ นี่ กำลังสวยเลย อ๋อนี่อีกดอกหนึ่ง เอาได้ไหมได้นะ นี่ครับนี่ เห็ดละโงกดำหรือเห็ดละโงกอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่บ้านเรียกสัจจีน คุณแม่ชอบมากเลยนะ มันเหมือนละโงก นี่ เห็ด
เห็นหลายดอกอยู่แต่ไม่กล้าเก็บ
เห็ดผึ้งดำไหมครับกินได้เนาะอุ้ย น่าจะกินได้นะ น่าจะใช่ นี่ครับ นี่
เย้
นี่ครับ
เย้ เย้ เย้
นี่ ดอกสวยๆดอกใหญ่ๆ
กรี๊ดสิคะ
<laughs> นี่นะครับ
กรี๊ดสิคะ
นี่
ไม่จริงไม่จริงอย่างอื่นก็ไม่มี
ใหญ่มากเลยนะครับ
ใหญ่ด้วย
กว่าจะเจอแต่ละดอก
เรายังไม่แก่
ยังไม่แก่มาก นั่นเห็ดนั่นน่ะนะ
10 กิโลหนึ่งดอกนี่ที่เอามาให้เพียด
ทำอะไรกันครับ อะไรกันอะไรกันอะไรกัน
ดำเห็ดดำ
เห็ดดำไหนไหนไหน
หมดแล้ว
นะ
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 นี่
นี่ นี่นี่นี่เวกเนี่ยเวกเวกนี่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 
เรามาเมื่อกี้เองเนาะ
นี่นี่
ไม่รู้ไงไม่เห็น
เราไม่ได้ดูไงเราเดินเอาเดินเอา
เอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์
เคลียร์เคลียร์เพราะว่ามันเคยแน่
เคลียร์เลย นี่ ถ่ายรูปมีคนถ่ายรูปเราด้วย
นี่
กำลังสนุก
นี่ไอ้พูดเห็นบ้างไหม
ไม่เห็น
ทางนี้เขานี่กันหมดแล้วนี่
เรียกไม่เห็นจะตายปะ
ต้องเพิ่มเติมตัวนี้ทำไมล่ะ
นะเธออันให้เธอเอง
ในอำเภอเนี่ย อุ้ยนะครับ
เออลูกเฮ้ย
หาเด็ดที่
หากันไปหากันไป
โอ้ยพ่อเจ้า
ครับ อีกดอก หาดูก่อน เห็ดดำนะครับเห็ดดำ ดอก โอ้อันนี้เน่าอันนี้เอาออกนี่อันนี้ใช้ได้ นี่นะครับ ไป ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง อึ๊บ มันจะเห็นทางนั้นอีกดอกหนึ่ง ไปกันนี่ ดอกตูม อึ๊บ นี่นะครับ ดอกตูมสวยๆดอกเดียว
เกียรติสมเกียรติมานี่แล้ว
ว้าว เห็นครบแล้วเห็นครบยังสวยนะโอ้ทางนั้นก็มีดิ
สมเกียรติ นี่ อันนี้นี่นี่นี่อันที่สองแล้ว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 
ไหนไหน
นี่ไง
นี่
สวยงามเลยนะ
ว้าว อ๋อเดี๋ยวไหน
นี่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 นะอุ้ยสวยแน่เห็นไหมสวยๆ
ไหนเห็นด้วยเหรอ อ่ะเดี๋ยวนะเอิงเก็บก่อน
ตุ้มใหญ่ๆ เก็บกันนะแล้วก็อึ๊บ
นี่นะครับ
ขาใหญ่มากๆเลย ขาใหญ่มากๆเลยใหญ่มากๆเลย
สวยครับสวย
อันนี้นี่สองดอก เนี่ย
เก็บอะไรคุณปริตาเก็บอะไร
ตะขาก่อนนะคะ
เหลืองเหรอ
นี่นี่นี่เราต้องนี่สวยงาม
สวยงามนะครับ
วันนี้หมันๆนะจ๊ะ
วันนี้หมานวันนี้เห็ดดอกเล็กๆก็เยอะนะครับ
เยอะนะคะ
พรุ่งนี้เราก็มาอีกเนาะ
พรุ่งนี้มาอีก
ไปเก็บกันเลยนี่นะครับ เห็ดดำขายาวมาก
มันเฮาเกียถ่ายรูปกับน้องนี่
ไอ้พวกนี้มาเก็บ
เป็นไม่มันเฮาไทยอ่ะไทยโจ
เอานี่เก็บ เห็นไหม แต่เห็นอันนั้นดอกน้ำไม้นั่นไงอยู่กับมือนั่นเห็นไหม
นี่อ๋อโหกำ บอกเอ้ยโตรกัดแว่นขโมยได้เนาะ
นี่มาเก็บ
นี่
เก็บเลยเก็บเลย
นี่
ไหนไหนไหนอ่ะเก็บเก็บเก็บค่อยๆสิเปรตาค่อยๆใจเย็น
น้าสมเกียรติเหยียบของฉันเนี่ย
ค่อยๆไอ้นี่เอา
ขาแกงดู
ไม่เอาใช่ไหมไอ้พุทธ
ไม่เอาไหน
นี่
แล้วก็อันนู้นทางนู้นเห็นทางนู้น
นี่น้องกำลังโผล่นี่
เก็บเลย
นี่นี่
เอาเก็บเลย ข้าวอึ่งนะครับน่าเห็นเก็บเลยนะ สวยกำลังสวยเลย แต่ดอกไม่ค่อยใหญ่มาก
ขายาว นี่จะขายาว นี่นะคะ
ไหนตรงไหนอีก
ตรงนี้ค่ะ โอ้ยขอลด ตรงนี้นะ แต่ขาก็ยาวนะ
อุ้ยทางนั้นด้วย
นี่ก็ตรงโน้นด้วย
ทางนี้ด้วยนะครับ ดอกไม่ค่อยใหญ่นะครับ
ไม่ค่อยใหญ่แต่ขาก็ยาวนะ
นี่ถ้าดอกใหญ่ๆเหมือนไอ้เขาสวายเนาะ
มันเขาสบายนะ เมื่อกี้ตรงนี้เต็มเลย
นี่ ไหนเมื่อกี้เขาอึ้งในตะกร้า วันนี้ สวยนะครับ สวยจริง เดี๋ยว ช่วยกันหาต่อนะครับ เห็ดน้ำหมากแดงนะครับเห็ดเกาะแดง อึ๊บ มดแดงเลย อึ๊บ นี่ครับ รกหน่อย อ๋ออันนี้ได้ไหม ไม่เอา ได้แค่นี้นะครับ อันนี้ได้ด้วย เห็ดครกนะครับ มันมีดอกเล็กด้วยเนาะ
นี่เห็ดดอกเล็กก็มีแต่ดอกเล็กเกินเก็บไว้ อันนี้ก็ เห็ดโครกเล็กเกิน
วันนี้ขนาดนี้อร่อย
นี่แหละตรงนั้นอร่อย บ้านเห็ดโครกขาสั้น ดินอย่างนี้เห็ดจะขึ้นเยอะนะคะเห็ดโคกสั้น ขาสั้น
มันยังเปียกอยู่นะครับประมาณสัก 2-3 วันนี้น่าจะออกเต็มที่ของ
เต็มที่
ที่นี่เลย
อันนี้ดอกไม่ได้เยอะ กำลังเล็กๆนะคะเอาไม่ได้ เก็บไว้คนอื่นมาก
มาต่อก่อนนะครับ กำ ดูน้องผมสิครับ
ผมเดินติดเขา
ดูน้องผมสิไม่ไหวแล้ว ดูน้องแต่ละคน วันนี้พาน้องๆเดินประมาณสัก 7-8 เขานะครับวันนี้ข้ามนู้นเขาลูกนู้นเขาลูกนี้ นี่
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย
เห็ด เดี๋ยวรอพวกนานาพี่ๆมาก่อนเราก็จะเดินไปรถกันเลย สู้ไหม
สู้ค่ะ
ไม่สู้ก็ไม่มีคนแตก
วันนี้จบแล้วนะจ๊ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วเต็มตาแล้ว
ครับวันนี้เต็มตะกร้ากันหมดทุกคนแล้วนะครับไม่หมดนะครับมีบางคนไม่เต็ม
เราเจอน้ำตกด้วย น้ำตกถ่ายรูปด้วย
นี่ มีน้ำตกด้วย
บายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บายเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะวันนี้หมดเวลาแล้ว บาย เหนื่อย เจ็บเขาวันนี้
กลับบ้านกัน
เขา
เอาให้ดูเห็ดก่อน นี่ครับ
เห็ดไม่ค่อยสวย
นี่
ซื้อเขาหรือเปล่าทำไมเขาได้สวยจัง
เนี่ยทำไมน้องเคยไปเอามาจากตรงไหนเนี่ย
นี่ฮะ
ทำไมเขาได้สวยจังเลยเนี่ย
นี่
ของแท้นะคะไม่มีของปลอม
นี่นะครับนี่
สวยๆงามๆ
ได้กันทุกคนเลย
แล้วแต่คนหมานนะคะ
หนังใครหมันมันนะจ๊ะ
หมานมึงหมานกู
ครับ อาบเลย ดูน้ำ
เกียร์ไปที่เรา เจอน้ำตกแล้ว
อันนี้
โดดไหม ฮะ
<laughs> อันนี้ถ้าน้ำมันฝนมันตกหนักๆน่าจะสวยเนาะ
ถ้าน้ำเยอะน่าจะสวย
มีน้ำตกน้ำไหล